ไอ้เหี้ยกูเจอตัวจริง
น้องไอ้เหี้ยกูตีพี่ไอ้เหี้ยกูตีพี่ ไอ้เหี้ยกูตีพี่น้อง แบบบุ๊บแบบบุ๊บแบบบุ๊บ
ทำพี่กูเหรอไอ้เหี้ยทำกูเหรอไอ้สัตว์พี่กูเหรอ
สวยน้องเอาไปเลยน้อง
เนี่ย ผมขอโอกาส
จะรวยเหี้ย
ตีพี่กูโดนตีพี่กูโดนตี
ใครตีไปน้อง
บนเรื่องเพื่อน
ไอ้เหี้ย
บนเรื่องเพื่อนบนเรื่อง
เฮ้ยเลือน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 ไอ้เหี้ยนรกนี่เลือนเว้ย
ครับช่วยด้วยครับผมโดนเลือนนะผมโดนเลือนโดน
พี่
โดนควายหีเลือนนะ
เฮ้ยมันเลือนมันเลือนมันเลือนตลอครับตลอครับไอ้คนนี้มันชนมั่วครับตลอ
ตลอช่วยด้วยตลอ
ตลอคนนี้มันชนมั่วครับ
ดูมัน
เนี่ยตลอคนนี้ครับตลอคนนี้ชนมั่วครับ
นั่นไอ้สตีฟอะตำรวจไอ้สตีฟนั่นมาโอ้ไปแล้วตำรวจหนีแล้ว
โอ้ what the fuck โอ้
My God
โอ้
ตอนเรามาช้าว่ะ
ตลอตลอทำอะไรเนี่ย
เครื่องแบบนั้นมึงไอ้โง่
จริงจริงจริงบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
เออเหี้ย
ตลอตลอเฮีย
พี่มาอยู่แก๊งเหรอพี่ FC ผมเลยว่ะเหี้ยคนไหนวะไอ้สัส
เหี้ยตอนรอเนี่ยมึงหาแต่ในเครื่อง
ตลอไม่ตลอไม่จับมันครับตลอไม่ตลอไม่จับมันครับ ตลอ
ย่าพวกทำมา
ไม่ตลอไม่จับมัน
เหี้ยอะไรไม่รู้มันจับ
อะไรวะ ตลอครับเนี่ยตลอคนนี้มันเลื้อนน่ะ ตลอคนนี้มันเลื้อนครับเนี่ย
ตำรวจสตีฟ
เลื้อนครับไอ้คนนี้มันเลื้อนเนี่ย มันชนมั่วเนี่ยไอ้ชื่อเขียวเนี่ย
ตำรวจมันชนตำรวจ
ตำรวจจับเลยครับตำรวจจับเลยครับ
ไอ้สตีฟอ่ะ
เนี่ยมันชนมั่ว
ยึดบายมันชนตำรวจมันยึดบายขับผิดเลน
ตลอดู
ขับผิดเลนไอ้สตีฟขับผิดเลนมันหนีไปแล้ว
เนี่ย เนี่ยมันไปแล้วอ่ะ
ตำรวจไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ตลอทำไมตลอไม่จับเนี่ย
ผมอุตส่าห์แจ้งความอ่ะไม่มีใครรับเคสผมเลยครับท่านผู้ชม
สตีฟขับผิดเลนครับคุณตำรวจน่ะไอ้รถคันเขียวที่นั่นน่ะ
ใช่ครับคุณตำรวจ
ตำรวจด้วยเมื่อกี้นะ
ครับ
จริง
ตำรวจแล้วตรงนี้มันจอดได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง อะไรอะไรอะไรเองอะเลี้ยนเองอะเลี้ยน
อะไร
ขับย้อนสอนนะ
เออย้อนสอนนะย้อนสอนนะ
เออไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรแก
ย้อนสอนนะย้อนสอนนะ เออย้อนสอนว่านะ เออ ย้อนสอนแล้วจ้างตำรวจได้ไง ตำรวจมาเลี้ยนตำรวจ โง่ควาย เอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ได้มึงเจอกูมึงเจอกูมึงเจอกู
เหี้ย
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อนนี่ไอ้นี่งูสงครามงูสงครามก่อน
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
ไอ้แยกไปเบรกสงครามได้ละ
เออเหี้ยไอ้สัตว์พี่แม่งโคตรไอดอลเลย
โอ้เชี่ย
ควายข้างพี่ควายข้างควายข้าง
ไม่ไหว ปวดร้องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันไล่ชกอะไรมั่วเนี่ย
ควายข้างควายข้าง
เอาแล้วเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาเว้ย ไอ้เหี้ยมาเว้ย ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าเดี๋ยว ไหวเปล่า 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 ไหวเปล่าน้องไหวเปล่า
บอกไหวไอ้เหี้ย
แวร์บูวิ่งหนีว่ะ
ไม่ไหวบอกไหวไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงโดนพี่กู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เยี่ยมเข้า safe ตัวนะ โอ้โหไอ้เยี่ยมเข้า safe ครับโอ้โหดูนะครับ
ฟาดมันพี่
แก๊งแก๊งแก๊งอะไรไม่รู้เขา
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าเข้า safe ดิอย่าเข้า safe ดิอย่าเข้า safe ดิโอ้
ไอ้เหี้ยมึง
อะไรอ่ะนี่เข้า safe zone เฉยเลยอ่ะ
โดนไปกี่รอบแล้วเนี่ย
หลาย
อ๋อเหรอเดี๋ยวตลอ
เฮ้ยตลอดเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยชนตอปิวไอ้สัตว์ โอ้โหมึงเล่นจนหน่วยงานหลุดไปเลย หมวกกันน็อกแดนเลยไป
แบบดาวหลุดอะ